محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. กับท่านพี่น้องผู้ที่มีเกียรติเคารพรักยิ่งทุกท่าน พี่น้องในโลกเนี่ย ไม่มีใคร ทุกคนที่จะสมหวัง แล้วก็จะสมบูรณ์ในทุกเรื่อง ไอ้เรื่องสมบูรณ์เนี่ย มันไม่มีอยู่แล้ว แต่เรื่องสมหวังน่าจะมี เพราะเรื่องสมบูรณ์นั้น อัลลอฮ์ไว้ในโลกอาคิเราะห์อีกโลกหนึ่งไม่ใช่โลกนี้ เราอย่าเอาความคิดของโลกหน้ามาใช้ในโลกนี้ ว่ารอความสมบูรณ์มันไม่มีพี่น้อง แต่ความสมหวังเนี่ยความเป็นมนุษย์บางครั้งก็ไม่สมบูรณ์บางคนก็มีสุขมีทุกข์มีป่วยมีไข้มีขาดเงินขาดทอง น่ะไม่สมหวัง บางทีบางคนก็มีเครียด พี่น้องความคิด บางอย่างที่มันเข้ามาในสมองของเราบางครั้งบางเวลา บางคิดความคิดที่ดีเราก็เก็บเอาไว้ต่อยอด มันมีพี่น้อง แต่บางครั้งความคิดที่ไม่ดี นะความคิดที่ไม่ดีเรื่องเครียดเครียดเนี่ยมันเข้ามาในเราอย่าสะสม เราอย่าเลี้ยงเอาไว้ อย่าให้มันเติบโตในสมองของเรา เราต้องใช้ความพยายาม กระจัดมันออกไป แต่เราที่พยายามกระจัด มะเซียตหรือประจัดความคิดที่มันไม่ดี ออกไปเราไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ นะเราไม่ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮ์ เพราะว่าการที่เราไม่กระจัดความคิดที่ไม่ดีออกไปจากสมองมันเลี้ยงมันเอาไว้มันไม่มีประโยชน์อะไรในโลกนี้และก็โลกหน้าเลย มันอาจจะทำลายระบบการเป็นอยู่ของเรา มีปัญหาเราสิ่งแรกพี่น้อง เราคือบ่าวของอัลลอฮ์มีปัญหาเราต้องบอกเจ้านายบอกเจ้าของเรื่อง เราเอาปัญหาของเราบอกกับอัลลอฮ์ เตรียมให้อัลลอฮ์พร้อมช่วยเหลือเรา เราต้องเตรียมให้อัลลอฮ์พร้อมช่วยเหลือเรา การที่เราเตรียมให้อัลลอฮ์พร้อมก็คือเราเข้าหาอัลลอฮ์ด้วยการตะวัจญุฮ์ไม่ใช่จัดสั่งพระองค์เตรียมพร้อมเราไม่มีอำนาจสั่งอัลลอฮ์ได้ เราต้อง แสดงความต่ำต้อยเพื่อให้อัลลอฮ์พร้อมในการช่วยเหลือเราก็คือไม่ทำมาเสียในขณะนั้นนะ เพราะเรามียะกีนว่าอัลลอฮ์ทำได้ทุก อย่าง อย่างนี้อย่างนี้ความคิดฉันทำไม่ได้หมอทำไม่ได้เงินทำไม่ได้ทองแต่ว่าเราเชื่อว่าอินนัลลอฮะ อะลาคุลลิชัยอินกอดีร และอัลลอฮ์ก็บอกไว้ในกุรอานหลายจุด แต่วันกิยามะฮ์เราจะบอกว่าอันนี้เราไม่ได้มานี่อัลลอฮ์บอกแล้วฉันไม่ได้บอกในอัลกุรอานไว้เยอะแยะหมดเลยว่าฉันมีความสามารถ ว่าอินนัลลอฮะอะลาคุลลิชัยอินกอดีร ฉันไม่ได้บอกเลย ทำไมไม่เอาปัญหานี้มาเสนอมาเตรียมฉันให้ช่วย พี่น้องสมมติว่า สิ่งแรกในพี่น้อง เราไม่ยุติแค่ขอดุอาพอเจอปัญหาขอดุอาเจอปัญหาขอดุอา ท่านนบีส่งทัพไปรบแล้วก็ขอดุอา ท่านนบีเอาผู้คนเตรียมผู้คนไปปฏิบัติตามอัสบับ แล้วก็ขอดุอา เจอปัญหาท่านไม่ได้มีขอแต่ว่าท่านนบีเตรียมทัพเตรียมอัสบับเสร็จแล้ว ท่านหวังกับอัลลอฮ์ท่านขอดุอา ท่านไม่ได้พึ่งอัสบับ ท่านไม่ได้หวังอัสบับและไม่รอให้อัสบับทำให้ลุล่วงแต่ท่านรอตะวักกัลกับอัลลอฮ์ นั่นคือกิจของคนมุสลิมไม่แค่ขอดุอาอย่างเดียวแต่ต้อง ปฏิบัติอัสบับด้วยพี่น้อง นะ เช่นบางคนนี่พี่น้อง ตกงาน ไม่มีเงินก็ต้องพยายามหางานทำไม่ยาล้อของาน นั่งที่บ้านแต่ไม่ออกไปเรียนไม่ออกไปตามระบบที่เขาวางไว้ ต้องไปสร้างอัสบับด้วย การที่เราจะออกฮิดายะห์เนี่ยเราต้องออกไปในหนทางของเราสร้างอัสบับด้วยไม่ใช่นั่งขอฮิดายะห์ที่บ้านมีไหมไม่มีพี่น้อง คนที่ตกงานก็พยายามลงทุนแล้วก็ขอดุอาลงทุนแล้วก็ขอดุอาเช่นคนป่วยไม่สบาย คนป่วยไม่สบายพี่น้อง สิ่งแรก ก็คือเราก็พยายามกำจัดด้วยการออกกำลังกายด้วยการนอนหลับด้วยการเซฟอาหารนะ ด้วยการหาหมอเยียวยาเพราะการเยียวยามันเป็นซุนนะห์ แต่เราไม่หยุดแค่นั้นเราต้องขอดุอาด้วย เราไม่หยุดกับการออกกำลังกาย หรือว่า40-30 ประการแต่เราต้องขอดุอาจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วย เพราะอิสลามสอนว่าอัจมิลูฟิตตะละบี ให้เรานั้นทำดีที่สุดในเรื่องการแสวงหาวิธีการ บางครั้ง พี่น้องเราจะโทษตักดีร ตักดีรหมายถึงลิขิตของอัลลอฮ์กำหนดมาแบบนั้นผมทำอะไรได้ โทษเสียดื้อๆเลยพี่น้อง บางครั้งมันไม่ใช่ตักดีรแหละมันคือตัดบีรก็คือการวางแผนของเราผิดพลาดเอง เพราะอัลลอฮ์สั่งให้เรานั้นเตรียมการและก็วางแผน แล้วก็พี่น้องที่สำคัญที่สุดเมื่อเราเจอปัญหา เราป่วยเราไม่สบายถูกทดสอบ พี่น้องปาเลสไตน์เจอปัญหาจะเจอแบบส่วนตัวหรือบุคคลหรือเป็นกลุ่มหรือประเทศหรือทั้งโลก เราก็ต้องรู้จักรีฎอด้วย รู้จักพอด้วยรู้จัก ยอมรับในสิ่งที่อัลลอฮ์กำหนด เพราะอัลลอฮ์เป็นพระผู้เป็นเจ้า เราไม่คัดค้านเราไม่ทีโพยทีปายเรารู้จักรีฎอ แล้วรู้จักขอดุอาขอดุอาพี่น้องก็ต้องตะวัจญุฮ์ในการขอ ไม่ใช่ว่าสวดดุอา ไอ้สวดดุอามันก็ได้บารักัตของคำอยู่แต่ว่าคุณตั้งใจขออะไร อันนี้ต้องตะวัจญุฮ์แล้วต้องหลีกการมะเสียด้วยพี่น้อง เมื่อเราขอดุอา เราอยากจะให้ดุอาเราถูกรับเราต้องหลีกของฮารามแม้กระทั่งก้อนคำเดียวก็จะไม่ลงในท้อง แล้วไม่ตัดญาติขาดมิตร แล้วไม่ทำมะเสียด้วย แน่นอนว่าดุอาของเราเราจะตอบรับนะ และพี่น้องอัลลอฮ์ก็สอนเรื่องนี้ ไว้ในอัลกุรอานมากมาย ตอนที่ท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลาม ถูกปลาวาฬเนี่ย กลืนเข้าไป ในบางริวายะห์บอกว่าท่านอยู่3 วันก็มีหลายริวายะห์ แต่ใน3 วันนั้นท่านนบียูนุสก็สิ้นหวัง ว่าเครื่องไม้เครื่องมือมนุษย์ในเวลานั้นน่าจะไปช่วยไม่ได้ ถ้าหูหลามกัดเนี่ยคลืนกินก็จะมีโอกาสอยู่ แต่ปลาวาฬกลืนเข้าไปพี่น้องอยู่ในความลึกอยู่ในทะเลลึกอยู่ในท้องปลาวาฬอยู่ในค่ำคืน3ความมืด นะหมดหวังแล้วพี่น้องอัสบับก็ไม่มีแล้ว ท่านนบียูนุสอะลัยฮิสสลามขอดุอาเตรียมอัลลอฮ์ให้ช่วยตัวท่าน เตรียมยังไงคำดุอาของท่านนั่นแหละพี่น้องมันบอกว่าท่านนบียูนุส ได้เตรียมอัลลอฮ์ไม่ได้โทษตักดีรของอัลลอฮ์ โทษตัดบีรของตัวเองแผนการ แล้วก็หวังจากอัลลอฮ์ ตะวักกัลต่ออัลลอฮ์ยะกีนต่ออัลลอฮ์ว่าผู้ที่เอาฉันออกจากท้องปลาได้ก็คือองค์เดียวเท่านั้นอัลลอฮ์ ท่านขอดุอาว่า ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัลฎอลิมีน ท่านกล่าวยกย่องสรรเสริญว่าพระองค์นี้บริสุทธิ์ ไอ้ที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นฉันมาอยู่ในท้องปลาเนี่ย เพราะ อินนีกุนตุมินัลฎอลิมีนเขาไม่โทษอัลลอฮ์ ว่าฉันนี่แหละบางครั้งฉันทำผิดพลาดอะไรมาเราก็ไม่รู้ตัว เพราะความผิดพลาดของเราเนี่ยมันขึ้นอยู่สองแบบประจำเจตนาทำบ้างด้วยความอ่อนแอของอีมานบางครั้งก็พลาดพลั้งไปทำ ใครบอกว่าฉันไม่ทำความชั่วไม่ทำความผิดนบีเท่านั้นเลยพูดคำนี้ได้ แต่เมื่อพลาดพลั้งไปแล้วพี่น้องเราก็ตะวัจญุฮ์ต่ออัลลอฮ์ เข้ามาหาอัลลอฮ์ เราทำความผิดจากตำรวจเราหนี เราติดหนี้เราหนีหนีไปเถอะ แต่เมื่อเราผิดกับอัลลอฮ์เราผิดกับแม่ เราไม่ต้องหนีแม่ มาหาแม่ บอกแม่ ฉันผิดแล้ว พี่น้องคิดยังไงแม่ไม่ใช่เป่าปุ้นจิ้น แม่บอกว่าไม่เป็นไรลูก มาหาอัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะให้อภัยแต่เมื่อเราผิดแล้วเรายังดื้อไปแก้ตัวแก้ทางโน่นนี่นั่น เนี่ยพี่น้องเริ่มเพิ่มความผิดเริ่มเพิ่มบาลอ ดังนั้นพี่น้องเมื่อเราเจอปัญหาเจอทุกข์เจอสุขในโลกนี้ซึ่งที่มันเราอยู่กับมันเราหนีมันไม่พ้น แต่เราอย่าลืมตะวัจญุฮ์ต่ออัลลอฮ์แต่สิ่งแรกพี่น้องบอกไปแล้วเราทำอัสบาบก่อน ท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามป่วย 17-18 ปีนอนอยู่กับที่เป็นนบีไม่ใช่เป็นเราดีกว่าเรากี่ล้านเท่า คนที่อัลลอฮ์เลือกเราเนี่ยเป็นคนที่อัลลอฮ์สร้างให้มาพยายามแต่นู่นอัลลอฮ์คัดเลือกมาป่วย18 ปีนอนเตียงคนไม่เอาไล่ออกจากหมู่บ้าน อาการหนักถึงขนาดนั้น แต่เมื่อตอนที่อัลลอฮ์ให้หายนบียูนุสขอดุอาก่อน ร็อบบิอินนีมัสซนีอัดดุรวะอันตะอัรฮัมุรรอฮิมีน ยาอัลลอฮ์ ความชั่วร้ายความไม่ดีมันมาสัมผัสฉันแล้วพระองค์ผู้ทรงเมตตายิ่ง แต่พี่น้องตอนที่อัลลอฮ์ให้หายนะอัลลอฮ์สั่งกุนฟยากูนได้ไหมได้ สั่งว่าโอ้อายุบจงหาย ก็หายได้ แต่โลกนี้ต้องเข้าใจหรืออัลลอฮ์สร้างอัสบาบเอาไว้เราต้องเดินตามอัสบาบ แต่เราอย่าไปยากีนอย่าไปเชื่อกับอัสบาบเชื่อกับอัสบาบก็คือกุฟร การปฏิเสธ เดินตามอัสบาบแล้วก็มอบหมายต่ออัลลอฮ์เชื่อว่าอัลลอฮ์มีอำนาจช่วยฉันได้ ท่านนบีอายุบอะลัยฮิสสลามอัลลอฮ์บอกโอ้อายุบจงออกไปข้างนอกเอาเท้าของเจ้าเนี่ยกระทืบลงบนหินก้อนหิน แล้วก็มีน้ำ ลำธารไหลออกมาจงอาบน้ำแล้วก็ดื่มน้ำนั้น แล้วจะถามว่าอัลลอฮ์ไม่ฉันไม่มีแรงป่วยมา18 ปีแล้ว แล้วจะต้องให้ ไปกระทืบในเท้าก็ไม่มีแรงให้หายเลยไม่ได้เลย อัลลอฮ์ให้เราเดินกับอัสบาบแต่ให้เดินในคำสั่งของอัลลอฮ์รักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ อย่าไปเชื่ออัสบาบถ้าคนหนึ่งอ๋อนบียูนุสอายุบอะลัยฮิสสลามหายด้วยการกระทืบก้อนหินฉันไปกระทืบบ้างไปดิ ตีเหล็กก็พัง เพราะไม่มีคำสั่งไม่มียากีนไม่มีสิ่งที่อัลลอฮ์ใส่เข้าไป ดังนั้นพี่น้อง เราจะเจอปัญหาทุกอย่างเจอแน่พี่คนแล้วก็เจอทุกคนเจอเรื่อยๆหนักเบาสภาพแล้วแต่เราอย่าลืมอัลลอฮ์แก้ปัญหากับอัลลอฮ์แต่เราปฏิบัติสร้างตัดบีรด้วยแต่อย่าไปมั่นใจกับตัสบีรตัดบีร แล้วเมาลานาอัชรฟอาลีทานวีเราะห์มะตุลลาห์เลย บอกว่าใครที่เจอปัญหา ใครที่เจอปัญหาสุขภาพเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องปัญหาผมว่าเจอทุกคน นั่งขอดุอาตะวัจญุฮ์ต่ออัลลอฮ์40 วันนี้เป็นสูตรของท่านเมาลานาอัชรัฟอาลีทานวีเป็นคนโด่งดังนักวิชาการคนหนึ่งในอินเดียชมพูทวีป ท่านบอกว่านั่ง40 วันตะวัจญุฮ์ขอดุอานี้ อัลลอฮ์จะให้เขาหายจะคลายปัญหานั้นให้กับเขา และถามว่าเอามาจากไหนเอาทึกทักเอาเองหรือเปล่ามีหะดีษหรือเปล่าเราชอบถามบอกเขาบอกสิ่งที่มีหะดีษหรือเปล่า กุรอานบอกเองพี่น้องวะคะซาลิกะนุนจิลมุอ์มินีน เช่นนี้แหละถ้าสารภาพจำนนต่อฉันตะวัจญุฮ์ต่อฉัน จำนนต่อความผิดต่อฉัน <coughs> มีซอฮาบะห์ถามว่าดุอานี้แค่นบียูนุสเท่านั้นเลยท่านนบีว่าอามากะระตัลกุรอานเจ้าไม่ได้อ่านกุรอานอายะห์ต่อไป วะคะซาลิกะนุนจิลมุอ์มินีนเช่นนี้แหละถ้าคนมุมินมาหาเราเราจะให้เขาปลอดภัยเหมือนที่ให้นบียูนุสปลอดภัยซึ่งนบียูนุสไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกไม่มีใครไปช่วยได้ไม่มีวัตถุแต่เมื่อตะวัจญุหาฉันฉันจะให้ความปลอดภัยขอทุกคนพยายามแล้วก็อินชาอัลลอฮ์